กำลังงามเลยครับผม นี่ครับผม นี่ นะครับผม ผมอู้ขาเมี ขายาวๆเลย งามๆนะครับผม อู้ หมานๆแล้วมือนี่นี่ นี่ครับ เต็มตาเลยครับตาน้องแพงผมได้ครึ่งตา ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับ พาเข้าไปแล้วครับผมมื้อนี้ เข้าป่าใหญ่แถวทุ่งลุยลายนะครับ รอเบิ่งเห็ดได้ยินข่าวว่าเห็ดออกเพิ่นมาเก็บกันหลายมื้อแล้วล่ะผมกำลังมาครับไปเก็บอยู่แถวน้ำหนาว กับน้องแพงกับน้องทรายเนาะครับเนาะสามคนมื้อนี้เอาลองเลาะเบิ่งก่อนครับผม บ่รู้ว่าสิหมานบ่ บ่กล้าเข้าไปลึกหรอกครับแถวนี้มีแต่ห้อยสร้างป่านะครับ เสียงชะนีฮ้องเต็มป่าอยู่ครับผม นี่น่าจะแม่นเห็ดนะครับ ใบไม้นุ่นๆนี่ นี่ เห็ดนมกวางนะครับผมเนี่ยเห็ดนมกวางคนแถวนี้เอิ้นนะครับ แต่ว่ากินเห็ดชนิดนี้ต้องระวังดีๆครับผมมันคล้ายกับเห็ดพิษเนาะครับเนาะ นี่คนแถวนี้เก็บไปกินอยู่ครับ ผมก็เคยกินครับผมปลานี่นะ อีกนะครับ ดอกหนึ่งแซ่บครับผมเห็ดอันนี้ หวานดี นี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งดีๆนะครับผม นี่นูนๆเนี่ยแม่นบ่ เอ้า อันนี้เป็นเห็ดผึ่ง นี่ครับ เห็ดผึ่งขม น้องครับผม เห็ดผึ่งขมหรือว่าเห็ดผึ่งทหาร ขมนิดนึงครับเห็ดอันนี้ สามดอก ส่วนอันนี้โบแมนครับผมคล้ายๆกันกับวังหนึ่งนี่นะครับเนาะ โบแมน คล้ายกัน นี่ นี่เห็ดนมกวาง สองดอก อยู่แถว ชัยภูมิป่าน้ำหนาวนี่โลละสองร้อย นี่ดอกตูมมัน นี่ คือจังเห็ดละโงกดำบางคนก็เอิ้นเห็ดละโงกดำ ปลามันหกนะครับผม นี่ดอก โอ้สองดอก สามดอก นี่ดอกหนึ่งครับ เขี่ยปิ่นมา เอาไปหมกกระแซบนะครับนี่รสชาติก็กินนี่คือเห็ดฟางนะครับผมลางคนเกินเห็ดฟางดงพี่น้อง กินแล้วก็รสชาตินี่เหมือนกับเห็ดฟางเลยครับ หมูหนึ่งครับผมเกิดอยู่ใกล้กัน เห็ดเบื่อครับอันนี้ กินไม่ได้ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ดงครับอันนี้ ได้อยู่นะครับ อีกดอกหนึงครับผม เห็ดหน้าแหล่นะครับอุ้ยสองดอกมันด้วยนี่ สามดอกพี่น้องครับผม ใบใบหนา แหนมยากครับผม หน้าแหล่ นี่ งามอืมนี่อีกนี่หมูมันครับผมสองดอก สามดอก ตากันครับ ดอก ดอกหนึ่งนี่ดอกน้อยๆ ไปเรื่อยๆครับผม ได้ปะ
ได้อยู่เจ้า
พอได้เก็บอยู่เนาะครับเนาะมื้อนี้พามาลุยปลาใหญ่นะครับ <laughs> หกๆเนี่ยจังน้อยสัตว์ป่ากระไหล เห็ดเพิงทหาร นี่เห็ดเพิงทหารป่านี่ ที่เคยเก็บอยู่ป่าน้ำหนาวสีมันที่เข้มกว่านี้ครับเพราะว่า ในนี่มันถึบบ่ถึกแสงแดด นี่เห็ดนมกวางของแท้ เห็ดเผิง เห็ดเผิงทหาร นี่ไปก้อยกินแซ่บนะครับผมขมอำลำ พ่อเห็ดเผิง นี่อันนี้เห็ดเผิงเขากำนะครับผม เนี่ยอันนี้บกขมด้วยครับโบเมนเห็ดเผิงขม นี่ เห็ดผึ้งข้าวกำ เนี่ย นี่ดอกครับ โอ้อันนี้ขาอ้วน นี่นะครับผมลักษณะ เพิ่งเข้ากำ สามดอก งามๆแดดฮ้อนๆครับผม อู้นี่กำลังเห็นดอกตูมมัน นี่ฮะ สองดอก นี่ครับผม สองดอก หาอยู่ไกลกันเด้อครับมื้อนี้บ่กล้าไปไกลกันครับ ป่าทึบนะครับย่านหลง อู้น อีกครับเกิดไม่เพียครับ สี่ห้าดอก นี่ กำลังงามเลยครับผม ใส่ตาก่อนครับ ดอกนี้ ขาเงานะครับใบไม้หนา นี่ครับผม มืดแน่จังน้อยครับย้อนแสง อู้มึงดอกนี้เป็นตาแซบแฮง เนี่ย อากาศร้อนเนาะเหงื่อแตกอู้น้องแพงสิแตกเต็มตาเลยครับเครื่องตาเลย เห็ดนาแลก็หลาย
เฮ็ดได้เฮ็ดหยังเอ็ม
เห็ดผึ้งเขากำ
โอ้ยเฮ็ดเพิ่งเข้ากามกะ
เห็ดนมกวางเห็ดนาแลคือกัน เลาะต่อไปเรื่อยๆครับผม ป่านี่ มีถากดูดเลือดพร้อมนะครับผม ผมเคยมาเก็บวัง สองปีก่อนครับผมช่วงโควิดนี่เพิ่นบ่ให้เขาเก็บนะครับ เพิ่นปิดป่า แต่ว่าปีนี้นี่ เพิ่นให้เขาเก็บได้อยู่ครับ อู้เห็ดผึ้งทหารดอกหนึ่ง เนี่ย มีดอกเดียวบ่มีหมู่นะครับ นี่ขามันยาวก็อยู่น้ำหนาวนะครับ ป่ามันหกมันทึบ อืมเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตองดอกไงครับ สองดอกคุณตัวนี้ สองดอก ปาด พอแกงเลยพี่น้องครับผม นี่ เห็ดผึ้งตองนะครับเพราะว่าสีมันคือใบตองนี่ โอ้ ดอกเดียว ดอกไง สองดอกนะครับตรงนี้ เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งป่าสนนะนี่ ดอกเหลืองๆรสชาตินี่เปรี้ยวๆนะครับผม แม่นบ่ดอก นี่แม่น ชนิดนี้นี่ ตัวนี้ มันมีความเปรี้ยวนิดๆ ผมพอแล้วนะครับตัวกินดูดเลือดนะครับผม นะ กำลังเกาะบ่ทันได้กินพี่น้องครับ ไป นี่ครับ ในป่าในดง แบบนี้แหละ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งทหารครับผมดอก ดอกเดียวดอกงามอยู่ด้วยครับ อืม นี่ เห็ดผึ้งได้หลายดอกแล้วครับ เห็ดนมกวางนะครับสามสี่ดอก มีดอกตูม ปลาทะลุครับมันบาน ถุงเท่านี้บ่ออก หาดอกของท่าน เนี่ยขามันเหนียวๆคือจังเห็ดโคนนะครับผมหวานดี เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเลือดหมูนะครับเนี่ย สีเลือดหมูหรือว่าบางคนเกินเห็ดผึ่งเขากำหยิบปาดแล้วมันเป็นเลือดครับ เดี๋ยวมันก็ดำๆอันนี้ก็เบื่อครับผมกินไม่ได้ เห็ดนมกวางครับ สองสามดอก นี่ สองดอก นี่ สองดอก อีกดอกครับ นี่มองนี่ดอกใหญ่ครับ สามสี่ดอก ปุด โอ้ยหลายดอกที่นะครับผม นี่ ใส่กระตาก่อน ดอกใหญ่ ดอกก็ดอกน้อยครับ นี่ อยู่นี่อีก ถุงเท้าบ่อ อีกสามดอกครับผม อืมอยู่เลิก เฮ้ยมีดอกนึง เนี่ย อุ้ย หลายดอก นี่ นะครับผม คนละอย่างกับเห็ดไอ้ละโงกยูคานะครับ อันนี้เป็น เห็ด นมกว้างนะครับ มันมีหลายดอกนะครับ นี่ดอกหนึ่ง
ได้บ่จ้ะแล้วได้เห็ดละโงกบ่
ผึ้งทหาร โอ้ดอกนี้ขึ้นล้าพี่น้องครับผม โอ้นี่ มองนี่ เป็นเดือน เดือนเห็ดปวกบ่นี่ เห็ดผึ้งเดืองน้อยครับ นี่เก็บบรถ อ่าพอแล้วเห็ดผึ้งทหารนะครับ สามดอกเฮี้ยงกันอยู่นี่ นั่งโดนบ่ได้นะครับผมอู้ขาเมี ขายาวๆเลย นั่งโดนเดี๋ยวทากเกาะ ดอกน้อยมัน เหี่ยวแล้วครับปอ สามดอก นี่ งามๆ เพิ่งตาแล้ว ตาหก อู้น้องแพงได้เต็มตาแล้ว เต็มตาแล้ว
งานแพงเจ้า
มันหมานมือนี่ เอา อย่างนี้มองหาอยู่ครับผม กลุ่มบางนึงนี่เพื่อนยางแจ้งหน้าไปเบิดแล้วไปไกลแล้วไม่ได้ยินเสียง เอาเลาะต่อไปครับผมหมุนปลามุมดงมือนี่ เขาปลาไง เห็ดนาแหล่ดอกหนึ่ง นี่ มีหมูครับผม ดอกเดียวโดดๆ นี่ข้างคนดอกหนึ่ง นี่ดอกครับ เปิดมีสองดอก ผึ้งเหลือง โมเมน มีดอกเดียวครับ เห็ดผึ้งเหลือง ขายาวเลยครับมึง ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งทหารครับผมสองดอก อีกดอกหนึ่งครับทั้งหน้าพุ่นดอกหนึ่ง พุ่นนะ ผึ้งทหารขมนิดๆแซ่บคือกัน นี่อีกดอกครับ อืมดอกเขียวๆงามๆ อืม นู้นนี่แม่นบ่อุ้ยเห็ดนาแหละ นี่ครับอยู่ข้างๆบางนึงนี่ครับ เห็ดนาแหละ อู้พี่ ได้หลายกว่าทุกมือครับมือนี่ หาน นี่อีกดอกนึงครับผม ผึ้งทหาร มันเป็นสีเขียวทหารนะครับก็เลยเอิ้นเห็ดผึ้งทหาร อันนี้สีคือยังปลาน้ำหนาว ผึ้งทหาร โอ้นี่ดอกกำลังงามครับผม งามๆนะครับผม โอ้ ผ่านมาแล้วมือนี่นี่ นี่หมูมันครับผม นี่นี่นี่ เออ อู้นี่ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง เนี่ย ดอกนี้บานแล้วครับ มองนี่ สองดอกหาเบิ่งอีกครับ เพิ่นเก็บทิ้ง นี่เห็ดผึ้งขาลายครับผม บางคนก็ บ่รู้จักนะครับผมเพิ่นก็สิเอาแต่เพิ่นเคยกินครับเนาะ แต่อันนี้ผมเคยกิน เห็ดผึ้งขาลายหรือว่าเห็ดผึ้งเลือด ไปส่องไป มีหมูบ่ เห็ดเบื่ออีกชนิดหนึ่งครับ เบื่อ อ่ะยังมาหอดทางออกแล้วครับผม หาทางออกยากเติบเพราะว่าป่ามันทึบนะครับผมเป็นป่าใหญ่ป่าทึบครับผม เดี๋ยวที่เดินทางกลับบ้านแล้วครับสวยแล้วครับผม ก็หาถึงประมาณนี้ครับสี่โมงกว่าๆนะครับเนาะเพราะว่าตอนบ่ายต้องไปตัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ไหนคือได้หลายแท้ โอ้สวดกระตาเลยหล่นตามือนี้
ขอว่างกัน
มันๆเนาะครับเนาะเห็ดหลายครับมือนี้ มาอีกป่าหนึ่งทั้งอ่า ทุ่งลุยลายนะครับผมพิกัดมือนี้ครับนี่ครับผลงานวันที่หนึ่งพฤษภาครับผม เบิ้งพี่น้องครับผมเห็ดนาแลเห็ดเพิง ออกหลายเติบมือนี้นี่ฮะ เห็ดเพิงตามที่เก็บมาเนาะครับเนาะเห็ดอันนี้ อ่าคนอาจจะไม่รู้จัก ปานใดครับผมเนี่ยแถวน้ำหนาวแถวคนสารเพิ่นกินกันเนาะครับเนาะรสชาติหวานๆครับผมขามันก็หนึบๆคือจังเห็ดปวกเห็ดโคนนี่แหละกินคล้ายๆเห็ดฟางครับกินได้ครับผม แต่ว่าปลาอื่นผมก็บ่กล้าเก็บคือกันครับผมเก็บอยู่แถวนี้แถวบ้านผม อ่า หมานอยู่มือนี่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามครับเอาไว้คลิปหน้า พามาเก็บไม้นะครับผม คลิปนี้ก็กลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับไปเดินทางกลับบ้านครับวันนี้ ฝากช่องฮักบ้านนานะครับผมไปเบิ้งได้นะครับในช่อง YouTube ฮักบ้านนาส่วนในเพจก็ลงในเพจบ่าวไทบ้านนั่นแหละ ลงในเพจเดียวกัน ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องครับผม เนี่ย ถ้าฝนซ้ำลงมานี่ออกนะครับ อันนี้ขี่สร้างนะครับผมเนี่ย ปลานี่ขี่สร้างปลานะครับ